ไอ้นะ ราชบุรีเจอกับอะไรนะ
เจอกับบีจีปทุม
ว้าว ได้เจอพี่เจชาที่ไปเลย
ได้ลงหรือเปล่าพี่เจอะ
ตัวได้ อันนี้คือสนามราชบุรีใช่ไหม
อ๋อไป
ราชบุรีใช่ไหม
สโมสร football ราชบุรีรวมใจ ราชันมังกร
พี่ต้องเอาไว้ที่แม่ครับ พี่จีจำได้ที่พี่จี